ในขณะเดียวกันที่โรงแรมจินเย่ฝั่งตรงข้าม โค้ชหลิวทำอะไรอยู่มัวแต่มองวิวแม่น้ำเหม่ออะไรอยู่กัน ฉันกำลังคิดเรื่องหนึ่งอยู่นะ มันแปลกมากๆเลย ทั้งแผนการออกกำลังกายกับเมนูโภชนาการอาหารของฉันก็ออกแบบตามวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะ แต่สภาพร่างกายของนายกลับเกินความคาดหมายของฉันไปเยอะมากๆเลย ทั้งน้ำหนักตัวและกล้ามเนื้อเพิ่มเกินเป้าหมายแถมยังเร็วกว่าเกณฑ์คนทั่วไปมากๆเลยล่ะ เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าฉันนะไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ค่าความแข็งแรง 70 ดัชนีมวลกาย BMI 20.8 ไขมันในร่างกาย 18.3% ภูมิคุ้มกัน 70 ความตื่นตัวของสมอง 71 พอออกกำลังกายต่อเนื่องไปนานๆ แม้แต่ภูมิคุ้มกันกับความตื่นตัวของสมองก็ยังเพิ่มขึ้น ดูเหมือนว่าภารกิจฟิตเนสนี้จะมองเป็นแค่ภารกิจอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ควรจะกลายเป็นนิสัยที่ควรทำแบบสม่ำเสมอ เดี๋ยวนี้หลายคนอยู่ในสภาวะกึ่งสุขภาพดี พอโปรเจกต์ฐานธุรกิจเริ่มนิ่งแล้ว ก็คงต้องออกไปสร้างธุรกิจของตัวเองต่อ สุขภาพเป็นทิศทางที่ดีช่วยยกระดับสุขภาพประชาชน แถมยังทำเงินได้แล้วยังเพิ่มชื่อเสียงกับอิทธิพลได้อีกด้วย โค้ชหลิวคืนนี้ไม่ต้องรอผมนะ วันนี้ผมมีธุระอย่างอื่นต้องไปจัดการอีก รู้แล้วล่ะ ถ้างานนายยุ่งก็ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันจะรอสายจากนายก็แล้วกัน ทุกเช้าฉันจะเตรียมอาหารสุขภาพกับเสื้อผ้าออกกำลังกายให้เฉินหยวน รู้สึกได้เลยว่าสุดท้ายฉันก็มีประโยชน์กับเขาสักที แบบนี้ฉันจะได้อยู่ข้างเขาตลอดไปใช่ไหมนะ ฮุยฮุยอยู่กับฉันมาตั้งแต่ต้น แต่นอกจากกระเป๋าแค่2ใบเล็กๆแล้วก็ไม่ได้อะไรจากฉันเลย แม้แต่หน้าหน้ากับลู่ลู่ที่มาทีหลังเธอยังได้ทั้งบ้านและก็รถเลย ฉันรู้สึกผิดกับฮุยฮุยจริงๆ วันนี้ต้องชดเชยให้กับเธอสักหน่อยแล้ว ในเวลาเดียวกันที่ร้านอาหารหูหนานใกล้ประตูมหาวิทยาลัยนานาชาติ มินฮุยร้านนี้รสชาติดีมากๆเลยนะ เธอกับเพื่อนมากินที่นี่บ่อยอย่างนั้นหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ บางครั้งก็มากินกับเพื่อนค่ะ พี่สาวพี่เขยทานให้เยอะๆนะคะ นี่มินฮุยวิชาเอกการค้าระหว่างประเทศของพวกเธอเนี่ย หลังจากเรียนจบไปแล้วทำงานสายไหนกัน ตอนนี้ก็ปี3แล้วใช่ไหม คงต้องเริ่มฝึกงานแล้วล่ะสิ พี่เขยฟางมินฮุย จางเจิ้น พี่สาวลูกพี่ลูกน้องของฟางมินฮุย ซ่งจวน ฝึกงานอย่างนั้นหรอคะ เหมือนจะเป็นเทอมหน้านะคะ ที่จะเริ่มมีการฝึกงานนะคะ ส่วนเรื่องการทำงานยังไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยค่ะ นี่เธอนะต้องวางแผนล่วงหน้าไว้สิ เธอเรียนมหาวิทยาลัยระดับกลางนะ ต้องคิดเผื่อๆไว้ให้ดี เข้าใจแล้วล่ะคะพี่เขย ว่าแต่มินฮุยเธอนะมีแฟนแล้วหรือยัง ถ้าไม่คบตอนมหาลัยพอออกไปทำงานแล้วจะหาได้ยากมากเลยนะ มินฮุยพี่สาวของเธอพูดถูกแล้วละลูกพี่ลูกน้องของฉันเรียนปี4ที่มหาลัยเซียงตอนนี้ฝึกงานอยู่ในบริษัท500อันดับต้นๆของโลกเลยนะเจ้านายก็เอ็นดูเขามากๆพอรับปริญญาก็จะได้บรรจุอย่างแน่นอนถ้าเธอยังไม่มีแฟนแล้วก็ลองทำความรู้จักกับเขาดูก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะพี่เขยที่จะแนะนำให้เขาได้รู้จักกับฉันนะคะแต่ฉันมีแฟนแล้วล่ะค่ะ หืมมินฮุยเธอไปหาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมเธอถึงไม่เคยพูดถึงเขากับที่บ้านเลยล่ะ เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นมหาวิทยาลัยของหนูเองค่ะเพิ่งคบกันได้แค่ครึ่งเดือนเองเลยยังไม่ได้บอกกับครอบครัวเลยนะคะ นี่มินฮุยเรื่องความรักนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมหาลัยของพวกเธอก็แค่ระดับกลางเท่านั้นเองนักศึกษาก็คงจะมีทั้งดีแล้วก็แย่ถ้าหากว่าเธอเลือกคบใครแบบส่งเดชพอเข้าสังคมจริงก็อาจจะลำบากเอานะ ขอบคุณที่เตือนนะคะพี่เขยแต่ฉันไม่คิดว่าชีวิตของฉันในอนาคตจะลำบากหรอกค่ะ มินฮุยเธอยังไม่เคยทำงานจริงๆมุมมองของเธอยังคับแคบอยู่พี่แค่อยากจะเตือนว่าคนจบมหาลัยระดับกลางแบบเธอนะหางานทำก็ได้แค่บริษัทเล็กๆเงินเดือนก็ธรรมดาทั้งเธอทั้งแฟนถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตหลังแต่งงานก็อาจจะลำบากแล้วพวกเธอทั้งสองคนจะเก็บเงินซื้อบ้านแต่งงานกันยังไงล่ะ ดูอย่างลูกพี่ลูกน้องของฉันสิเรียนจบจากเซียงต้าด้วยแถมยังได้ฝึกงานกับบริษัทระดับโลกที่ติด1ใน500นี่ที่รักคะหยุดพูดได้แล้วมินฮุยเขาก็มีแผนของเขาเอง ฉันก็แค่กลัวว่าแฟนของมินฮุยจะไม่มีปัญญาดูแลเธอจะทำให้เธอต้องลำบากยังไงล่ะ พี่สาวพี่เขยไม่ต้องเป็นห่วงหนูจริงๆนะคะ เซียงต้าแล้วยังไงบริษัท500อันดับแรกของโลกแล้วยังไงเทียบกับเฉินหยวนของฉันแล้วเรื่องพวกนี้ไม่เห็นจะสำคัญอะไรเลยกลัวจริงๆว่าถ้าบอกสถานะของเฉินหยวนไปพี่เขยจะรู้สึกเสียหน้าเอานะ อ่ะพี่สาวเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะเอ๋ตอนบ่ายมีธุระอย่างนั้นหรอ ค่ะคือว่าแฟนของหนูเขาจะพาหนูไปซื้อบ้านนะคะ หาอะไรนะจะซื้อบ้านอย่างนั้นหรอ เฮ้นี่มินฮุยเรื่องแบบนี้ล้อเล่นกันไม่ได้นะบ้านเขามีฐานะหรือยังไงถึงจะซื้อบ้านให้เธอได้นะราคาของบ้านที่เมืองชิงเฉิงถึงจะไม่แพงเท่าเมืองใหญ่ระดับท็อปแต่หลังนึงก็เป็นล้านเชียวนะ ยังไม่แต่งงานกันเลยแท้ๆจะซื้อบ้านให้ฝ่ายหญิงแบบนี้ถ้าบ้านเขาไม่บ้าก็คงไม่ยอมแน่ๆเลย พี่สาวพี่เขยหนูไม่ได้ล้อเล่นนะคะถึงจะยังไม่รู้ว่าครอบครัวของเขามีฐานะยังไงแต่ตัวเขาเองรวยใช้ได้เลยล่ะค่ะดูนั่นสิคะเขามาแล้ว ฮุยฮุยพร้อมไปดูบ้านกันแล้วหรือยัง พร้อมแล้วล่ะแต่ก่อนอื่นนี่คือพี่สาวกับพี่เขยของฉันนะ พี่สาวพี่เขยและนี่ก็คือเฉินหยวนแฟนของหนูเองค่ะ พี่สาวกับพี่เขยของมินฮุยอย่างนั้นเหรอขอโทษด้วยนะครับวันนี้ผมนัดกับมินฮุยไว้ว่าจะไปดูบ้านกันนะคงอยู่คุยด้วยไม่ได้นานไว้คราวหน้าผมจะเลี้ยงข้าวพี่สาวกับพี่เขยเองนะครับ แล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือให้เองนะครับ ไม่เป็นไรตามสบายเลยจ้าไว้คราวหน้าเราก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วยังมีโอกาสอีกเยอะเลย หาจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่พวกเขาจะไปซื้อบ้านกันจริงๆอย่างนั้นเหรอ นี่คุณคะเขาขับรถคันละ3 ล้านซื้อบ้านก็สบายๆแล้ว กลับไปคุณนั่นแหละจะโดนดีเมื่อกี้ทำเป็นโชว์เหนือหน้ามินฮุยไม่หยุดเลยแถมยังเสนอลูกพี่ลูกน้องอะไรนั่นอีก หาให้ตายเธอวันนี้ฉันอายจนอยากจะแทรกหน้าเข้าแผ่นดินแล้วหนีไปเลย และภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักงานขายอสังหาริมทรัพย์ ฉันคิดว่าโอเคเลยล่ะฮุยฮุยบ้านขนาด166ตารางเมตรตกแต่งครบพร้อมที่จอดรถ2คันรวมแล้วราคา3ล้านกว่าๆฉันจ่ายสดให้เรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้เธอก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วนะ ชะเฉินหยวนฉันไม่รู้จะพูดยังไงเลย เดี๋ยวซื้อบ้านนี้ฉันได้เงินคืนตั้ง6ล้านกว่าๆถ้าคิดรวมทรัพย์สินของระบบไม่รวมอสังหาพวกนั้นแล้วตอนนี้เงินสดที่สามารถหมุนเวียนได้ในบัญชีของฉันก็พุ่งไป30กว่าล้านแล้ว นี่เธอไม่รู้จะพูดอะไรอย่างนั้นหรอเดี๋ยวให้ดูหนังญี่ปุ่นสักเรื่องหนึ่งเธอฉลาดขนาดนี้เรียนแป๊บเดียวก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ ค่ะคนบ้านิสัยไม่ดี ค่าความสัมพันธ์ของมินฮุยขึ้นจาก91เป็น93แล้วแต่อยากให้เต็มร้อยคงต้องใช้เวลาและความพยายามอีกสักหน่อยละมั้ง คืนนี้ให้น้องชายได้ออกแรงสักหน่อยลุ้นได้เพิ่มอีกสัก 1-2 คะแนน ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเนื้อเรื่อง สวัสดีค่ะรุ่นพี่เฉิน รุ่นพี่กำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรอคะ รุ่นพี่คะหนูอยากจะปรึกษาเรื่องเริ่มต้นธุรกิจนิดหน่อยนะคะ เฉินหยวนรับแอดวีแชทของฉันแล้วแต่พอฉันทักเขาไปเขากลับไม่ตอบอะไรมาเลยสักข้อความนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ ต่อให้เขาจะยุ่งแค่ไหนอย่างน้อยเขาก็น่าจะมีเวลาตอบวีแชทสักหน่อยละมั้ง เฮ้อฉันที่เคยเกลียดผู้หญิงที่ไล่ตามผู้ชายแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่กลับกลายเป็นฉันเองที่เป็นแบบที่ตัวเองรังเกียจซะได้ นี่พวกเราอย่าไปตามกระแสให้มากเลยตอนนี้การแข่งขันก็เยอะขึ้นการเข้าไปแย่งเฉินหยวนก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก นั่นน่ะสิห้องของเราก็ไม่ได้แย่นะทุกคนมีฐานะกันหมดจะหาคนดีๆสักคนก็ไม่ยากแล้วทำไมต้องไปตามตื้อเขาขนาดนั้นด้วยกันล่ะ ใช่เลยใช่เลยตอนนี้เราควรโฟกัสที่เรื่องเรียนมากกว่าตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเก็บใบรับรองไว้เยอะๆถึงจะถูกทาง ไปไปสาวๆไปหาข้อมูลที่ห้องสมุดกันดีกว่า อ่านหนังสือสืบหาข้อมูลอะไรกันล่ะก็แค่แอบออกไปทำแผนธุรกิจทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นจะต้องอายเลยทำอย่างกับต้องแสดงละครก่อนค่อยเริ่มลงมือ ก็จริงอย่างนั้นแหละนะผู้ชายที่ทั้งหล่อรวยพื้นเพดีทรัพย์สินระดับหลายพันล้านแบบนี้จะไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่หวั่นไหวบ้างล่ะ ฉันเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นหรอกเพราะฉันก็ยังเป็นเหมือนกันเลย เอาละก่อนอื่นเลยฉันต้องเริ่มทำแผนธุรกิจของตัวเองให้เสร็จก่อน นี่ฮุยฮุยเธอเคยคิดไหมว่าในอนาคตเธออยากทำอะไรนะ ยังเลยล่ะฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยงั้นฉันลองไปสมัครโครงการบ่มเพาะธุรกิจดีไหม ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะแต่ฉันก็มีธุรกิจหลายอย่างอยู่แล้วไว้เดี๋ยวฉันเป็นคนจัดการสักธุรกิจให้เธอเองนะ อืมได้เลยขอบคุณนะ มินฮุยเป็นแฟนแบบขี้หวงถ้าเธออยู่ในมหาลัยทุกวันคอยตามสอดส่องแบบนี้ฉันคงทำอะไรไม่ได้แน่ๆถ้าฉันอยากจะสร้างทีมฟุตบอลของตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไปเธอก็ต้องอยู่นอกสนามเท่านั้นแหละ ไหนไหนเห็นเธอบอกว่าอยากเรียนเทคนิคจากประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวฉันจะช่วยดูให้นะ คาเงอิไซกะมาสึโมโตะอิจิกะยาโยอิมิซึกิ ฮุยฮุยเธออยากเรียนกับอาจารย์คนไหนล่ะ นะนี่เสินหยวนทำไมนายรู้เยอะขนาดนี้กัน ก็เมื่อกี้ฉันเพิ่งค้นหาจากอินเทอร์เน็ตนะสิไม่อย่างนั้นจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะ อืมโอเคเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะหลับตาแล้วก็สุ่มจิ้มเลือกสักคนหนึ่งก็แล้วกัน 20 นาทีต่อมา เฉินหยวนตอนนี้นายรู้สึกยังไงแบบนี้ดีไหมชอบหรือเปล่า อืมฮุยฮุยอย่าหยุดนะแบบนี้แหละ คิคิคิไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะสามารถทำแบบนี้ได้จริงๆนายจะมาหาฉันบ่อยขึ้นใช่ไหม เพื่อฉันเธอถึงกับทุ่มเทขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยแบบนี้ฉันอยากจะขอดาวโรงเรียนแบบเธออีกสัก10คนจังเลย เช้าวันถัดมาเฉินหยวนเร็วสิเร็วสิโว้ยแกรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลย หาหลี่หวังนี่อะไรของเองกันวะเพื่อนโทรมาเสมือนจะฆ่ากันแกเป็นอะไรของแกกัน นี่เฉินหยวนแกนะเลิกพูดมากได้แล้วฉันส่ง location ให้แกไปแล้วแกรีบมาที่นี่ด่วนๆเลย เหิมนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอเนี่ย